ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาลรวมถึงข่าวดังอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตังมีเดียช่องสตังมีเดียช่องข่าวของคุณข่าวสตังมีเดียประจำวันที่12มิถุนายน2566ครับวันนี้จะมาบอกวิธีการสมัครคลินิกแก้หนี้ออนไลน์นะครับหากใครที่มีหนี้เยอะมากเขาเนี่ยจะรวมหนี้นะครับแล้วให้คุณเนี่ยผ่อนในอดอกเบี้ยต่ํา รวมถึงผ่อนนานสูงสุด10ปีนะครับสำหรับคลินิกแก้หนี้นี้นะครับจะมีการปรับเงื่อนไขเนะขาะใครที่เป็นหนี้เสียสลราพัดบัตรนะครับราคาชําชระเกิน120วันเนี่ยสามารถสมัครเข้าร่วมได้นะครับซึ่งโครงการนี้เนี่ยจะเพิ่มทางเลือกสําหรับคนที่อยากแก้ไขหนี้เสียบัตรเครดิตหนี้บัตรกดเงินสดสินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักประกรัน ของสถาบันการเงินที่เข้าร่วมโครงการนะครับเขาวนี่จะรวมหนี้เสียบัตรไว้ที่เดียวรวมถึงอัตราดอกเบีย้ยเนี่ยต่ำประมาณ3-5%ต่อปีและผ่อนได้นานสูงสุด10ปีนะครับผ่อนจบยกดอกเบีย้ยค้างชำระเดิมให้ด้วยวิธีสมัครนะครับในการเข้าร่วมโครงการคุณจะต้องเป็นบุคคลธรรมดามีรายได้อายุไม่เกิน70ปีรวมระยะเวลาในการปรับโครงสร้างหนี้นะครับ2เป็นหนี้เสียบัตรเครดิตบัตรกดเงินสด หรือสินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักประกันของสถาบันการเงินที่เข้าร่วมโครงการ 3. เป็นหนี้เสีย NPL ค้างชำระมากกว่า120วันตามรายงานเครดิตบูโรณเดือนปัจจุบันต้องมีสถานะค้างชำระตั้งแต่121-150ถึง150วันขึ้นไป 4. หนี้เงินต้นรวมไม่เกิน2ล้านบาทครับซึ่งโครงการนี้เนี่ยไม่ได้เป็นการให้สินเชื่อหรือเงินกู้เพื่อไปปิดหนี้นะครับแต่เป็นหน่วยงานกลางครับที่ช่วยรวมหนี้เสียบัตรเครดิตบัตรกดเงินสด และสินเชื่อส่วนบุคคลไม่มีหลักประกันเพื่อให้สามารถกลับมาแก้ไขและชำระหนี้ได้ตามเดิมด้วยอัตราดอกเบี้ยผ่อนปรน3-5%ต่อปีและผ่อนชำระนานสูงสุด10ปีนั่นเองนะครับเงื่อนไขก็จะเป็นไปตามที่กำหนดเนาะและนี่ก็คือธนาคารรวมถึงบริษัทสินเชื่อนะครับที่เข้าร่วมโครงการคลินิกแก้หนี้คุณผู้ชมสามารถดูได้ว่า โลโก้ไหนนะครับที่เราเนี่ยมีสินเชื่อนะครับก็สามารถไปติดต่อเข้าร่วมโครงการคลินิกแก้หนี้ได้เลยครับนี่คือข่าวสวัสดิการแห่งรัฐที่นํามาฝากการหากุ้ชมท่านใดนะครับมีคําถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เดี๋ยวจะไปตามข่าวให้ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตัง์มีเดียด้วยนะครับมีคําถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐอย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตังท์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์เวลา4โมงครึ่งถึง5โมงเย็นเบอร์นี้เลยครับ 0825171297ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตังไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์4โมงครึ่งถึง5โมงเย็นอย่าลืมโทรมานะครับ